ผมจะมานําเสนอในเรื่องของต่อมลูกหมากนะครับโรคต่อมลูกหมากเนี่ยมีงานวิจัยนะครับรายงานว่าในประเทศยุโรปและสหรัฐอเมริกานคนยุโรปจะเป็นกันเยอะมากนะครับปีหนึ่งม,มีมีคนตายจากมะเร็งต่อมลูกหมากมากกว่า3ามหมคนต่อปีนะครับแล้วก็ประชากรที่เป็นเนี่ยก็หลายแสนคนที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าในตัวต่อมลูกหมากเนี่ยพอเราอายุมากขึ้น นะครับพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายก็จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งกาเรียกว่าไฟล์เอลฟาดีดักเตสไทม์มีไทมวันไทมทูนะครับนี่เป็นไทมทูนะครับไทมทูก็จะมาบล็อกทําให้ต่อมลูกหมากเนี่ยการการการหมุนเวียนของเลือดเนี่ยไม่สามารถหมุนมเวียนได้สะดวกพอหมุนเวียนไม่สะดวกก็ต่อมลูกหมากก็ขยายตัวโต,วตวขึ้นเมือเ่อขยายตัวโต,วตวขึ้นเนี่ยจากจากไ er, อ้เบลเดอร์หรือกระเพาะปัสสาวะลงมาแล้วก็มันจะมีต่อมลูกหมาก มันมันจะมีสายผ่านไปทางต่อมลูกหมากเมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้นมันก็จะบีบทาให้ท่อปัสสาวะเนี่ยมันถูกกดเอาไว้กระเพาะจากน้ำปัสสาวะก็ไม่สามารถไหลออกมาผ่านผ่านทางผ่านผ่านทางนี้ออกไปได้นะครับก็ทําให้เนี่ยการปัสสาวะของผู้ชายจะมีปัญหามีการฉี่กระปิดกระป่อยปวดฉี่ออกไปฉี่ออไปปุ๊บก็ไหลมานิดเดียว น,นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโดยทั่วไปเนี่ยพวกนี้จะเกิดเมื่อในคนที่สูงอายุเมื่อขึ้นมากขึ้นนะครับอาจจะเจอตั้งแต่อายุ40ปีหรือ50ปีนะครับแต่เมื่ออะไรก็ตามที่อายุ50เข้า60ปีเนี่ยการเป็นก็จะสูงมากขึ้นทมีคูณเมื่ออายุขึ้นถึง6 0ถึง70ปีน่าจะมีเป็นมากถึงคิดว่าต้องมี70%ถึง80%ของคนที่เป็นและจะเป็นโรคที่ทรมานมากถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้โดยไม่ทําอะไรเลยสุดท้าาายเเเรก็็็จะปนมมงต่อ แร้แวแล้วตัวนี้เราทุกวันนี้เรามีสารสกัดจากสมุนไพรนะครับที่สามารถจับยังตัวนี้ในผลอย่างชัดเจนมากนะครับสารตัวแรกคือสารกลุ่มไลโคปีนไลโคปีนก็คือสารเป็น,น,ก,นก,กันัจพวกกลุ่มพวกแคลโรททนอยด์หรือแคลโรททนนะครับซึ่งมีซึ่งมีสกัดมาได้จากพืชหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมะเขือเทศ นะครับหรือว่าในฟักข้าวหรือในแม้แต่แตงโมงนะครับเราเราเราก็มีไลโคปีนในสารก๊าซเราเนี่ยเรามีการสกัดสารไลโคปีนมาร่วมกับแร่ธาตุบางตัวเช่นซิงค์วิตามินดีนะครับช่วยทําให้การกับต่อมลูกหมากที่มันมีปัญหาเนี่ยไอตัวไอตัวเอนไซม์ต่างๆเนี่ยมันมันได้ลงเออมัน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 ไม่มาอ,อินเตอร์เฟียร์หรือไม่มามีผลต่อไอตัวต่อมลูกหมาก ก็จึง <tang> ท <ar> ําให้ต่อมรูปหมากของเราเนี่ยมันเล็ดมาปกติพอรเลตมาปกติการจับถ่ายของเราการชักต่อปัสสวเรานี้ก็จะมากขึ้นนะครับโดยโดยโดยทั่วไปถ้าเกิดเราไปหาหมอนะครับหมอก็สามารถก็จะตรวจต่อมรูปหมากเราด้วยการเนี่ยเอานิ้วแหย่ไปถึงตรงก้นไหลแล้วก็กดกดไปที่ต่อมรูปหมากเรานะครับที่มันอยู่สูงสูงขึ้นมาประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับแล้วก็กดแตะลงไปแล้วก็จะสัมผัสได้เลยว่าต่อมรูปหมากโตหรือไม่โตนะครับ้วตรงนี้ถ้าเกิดเราเราได้กินทานอาหารเสริมโทเมีซินของเราเข้าไป ภายเพเียงแค่เพียง3วันเท่านั้นนะครับต่อมรูปหม,มากของเราที่เกิดื่อเรื่องเรื่องฉีกขับเราก็จะสีสะดวกยิ่งขึ้นะครับนึ3สารกัดสม,มุนไพรเราหลายๆตัวที่ผสมประสานกันไม่ว่าจะเป็นสารกัดจากมะเขือเทศน,นะครับสารกัดจากเอชอาเขียวนะครับแล้วก็อีกหลายๆตัวที่เราที่เราผสมประสานกันจนกลายเป็นตัวเวซิงแล้วตัวนี้ก็เป็นการันตีโปรดักอีกหนึ่งโปรดักครับ